คุณตีตาตีนะฮะอาจารย์คุยเรื่องบอทหน่อยครับนะคุยเรื่องบอทใช่ไหมฮะสมมุติผมเป็นเจ้าของบอท ผมเป็นเจ้าของบอทผมแบบมี engineer ที่คิดเป็น developer คิด แนวทางการเทรดบอท arbitrage ได้แบบนี้จริงๆคำถามคือ คุณจะเอาบอทเนี่ยไปขาย ทิ้ง แล้วก็ให้คนอื่นทำกำไร หรือคุณอยากได้ passive ระยะยาวจากบอทของเรา ถ้าเป็นคุณคุณเลือกแบบไหน ผมมองว่า ถ้าได้ประโยชน์สูงสุดสำหรับผมเองที่เป็นเจ้าของบอทนะผมสมมติ ผมอยากได้ passive ระยะยาวมากกว่า คือต่างกันนะอย่างบอทที่เราลงแบบที่เขาขายกันน่ะเขาจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์เยอะมากเพื่อที่จะให้คนซื้อบอทเดือนละหมื่นปีละหมื่นเนี่ยอย่าง Rebalance เนี่ยซื้อ10,000แล้วก็จะลงทุนยังไงก็แล้วแต่นะก็จ่ายไปแล้ว10,000แต่เขาจะได้แค่10,000เดียว ของผม ทั้งปี10,000เดียว แล้วก็ถ้าเกิดมันเทรดไม่ได้กำไรผมก็ไม่เอาละไม่ต่อละอย่างเงี้ยทุกวันนี้ผมก็ไม่ต่ออะไรเพราะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้อะไรเอาจริงๆของไอ้บอท Rebalance นั่นแหละ นะฮะ แต่ถ้าเกิดมองกลับกัน แต่ถ้าเป็น ของที่ผมเป็นโปรแกรมบอทจริงๆนะสำหรับผมนะ ผมก็คิดอย่างนี้คือถ้าเกิดคนทั่วไปก็บอกเอ้าถ้ามึงทำได้มึงก็ลงทุนเองสิใช่ไงแต่อย่างที่บอกว่าถ้า volume เงินมันเยอะขึ้น ยกตัวอย่างอย่างเราอย่างที่ผมเคยพูดใน arbitrage เนาะ ว่าอย่าง Binance เองหรือว่าพวกโบรกเกอร์ต่างๆเนี่ย มันจะมีค่า คอมมิชชั่น หรือมีค่าลดธรรมเนียมให้กับระดับ volume trade ที่มันเยอะขึ้น ใครลงทุนทางเลือกรู้อยู่แล้วแหละระดับที่เราเทรดเยอะเราได้ VIP มาเนี่ยเราจะได้โปรโบนัสเราจะได้คอมมิชชั่นเราจะได้ส่วนลดเยอะขึ้น กว่าปกติถูกไหมอย่างเว็บลงทุนทางเลือกเนี่ยถ้าคุณแบบว่าเป็นระดับ diamond ของเขาเนี่ยมันก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะขึ้นไอ้ตรงนั้นทั้งหมดทั้งมวลของการเทรดเนี่ยมันคือรายได้ของบอทหมดเลยเว้ย ซึ่งถ้าผมเป็น developer เองเนี่ยผมก็อยากที่จะ หาคนมาร่วมลงทุนกับผมและผมก็กินยาวๆดีกว่า ใช่ไหม ยกตัวอย่างง่ายๆแบบสมมติว่า ผมมีทุนทั้งหมด20ล้าน ผมลงทุนเอง อาจจะได้ค่าคอมไม่เยอะเพราะว่า20ล้านมันวงเงินมันไม่เยอะ ไหมอาจจะลงทุนเองปล่อยบอทเองมันก็ได้ระดับนึงอ่ะ แต่ถ้าเกิดมันผมมีสัก200ล้าน300ล้านเนี่ยมันได้เยอะกว่า จากเดิมอายุง่ายๆนะ สมมุติผมสามารถทำกำไรต่อวันได้ประมาณสัก 4% 3% จาก20ล้าน แต่วันนี้พอมันมีคนมาร่วมกับผมด้วย นะผมก็ให้ค่าเหมือนผมให้ปันส่วนไป 0.7% 1% ไปผมก็ได้ชิวๆ 2% ถูกไหมสมมติยกตัวอย่างนะผมให้ 1% เลยผมได้ชิวๆ 2% จากที่ผมได้มาจากเดิม20ล้านแล้วผมได้มาอีก180ล้านเนี่ย มันเสียตรงไหนผมว่าดีกว่าการขายบอท เห็นภาพไหม นะสำหรับถ้าผมเป็น develop นะผมก็คิดอย่างนั้น นะฮะแล้วผมก็ปล่อยบอทอันเดียวไม่ต้องไปหาเซิร์ฟเวอร์เพิ่มไม่ต้องแบบให้ผู้คนทุกยุคปล่อยบอทปล่อยบอททุกยุคเหมือนตอนนี้ผมเคยเห็นนะอย่างแบบพวกบอทพวก Farmer World เนี่ย คือถ้าคุณจะขายบอทแบบนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีเซิร์ฟเวอร์เยอะมากเลยเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันจะต้องกระจายส่งยูทให้กับแต่ละคนแล้วหลังบ้านราคามันสูง กับมีกระเป๋าเดียวบอทเดียว มี ID เดียวยิงบอทอันเดียว ต้นทุนถูกกว่า ถ้าต้นทุนถูกกว่าหมายความว่า margin ได้มากกว่าอยู่แล้วอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า maximize profit ไง นะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมนะเพราะงั้นถ้าผมเป็น dev แล้วถ้ามีคนเถียงว่าเอ้ยก็เอาถ้ามึงทำรวยจริงมึงไม่เทรดเองไม่ลงทำไมเอ้าก็ถ้าเกิดมันรวมมากขึ้นแล้วมันได้ส่วนลดมากขึ้น เอาไหมล่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมขอแนะนำแบบนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ